สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด จัดหนัก ไทกรสาธยายบุญคุณประยุทธ์ทำรัฐประหาร ด่าประชาชน บริหารประเทศจนล่มจม ปมบอกบ้านพักหลวงเป็นเรื่องส่วนตัว รายงานข่าวจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.เปิดเผยว่าในที่ประชุมครม.วันเดียวกันนี้พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมีสีหน้ายิ้มแย้มไม่เคร่งเครียดและในช่วงท้ายการประชุมพลเอกประยุทธ์ได้กล่าวถึงกรณีศาลรัฐธรรมนูญนัดอ่านคำวินิจฉัยเรื่องพักอาศัยอยู่ในบ้านพักทหารหลังเกษียณอายุราชการแล้วถือเป็นการจงใจไม่ทำตามรัฐธรรมนูญมาตรา 184 วงเล็บ 3 หรือไม่ในวันที่ 2 ธันวาคมนี้ว่าเรื่องนี้ถือเป็นเรื่องส่วนตัวซึ่งเป็นเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญส่วนศาลจะพิจารณาอย่างไรก็อยู่ที่ศาลตัดสิน ในขณะที่นายไทกร พลสุวรรณอดีตแกนนำกลุ่มกองทัพประชาชนโค่นระบอบทักษิณโพสต์เฟซบุ๊กระบุว่าประยุทธ์ไม่ผิดเทียบกับนายกสมัครที่ไปทำกับข้าวออกทีวีได้เงิน 8,000 บาทแล้วศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้หลุดจากนายกไม่ได้ซึ่งกฎหมายห้ามรับเงินหรือของกำนัลมูลค่าเกิน 3,000 บาทเพราะถ้าแม้การอยู่บ้านหลวงฟรีอย่างยาวนานหลังเกษียณจะมีมูลค่าเกิน 3,000 บาทแต่ประยุทธ์เป็นผู้มีบุญคุณกับประเทศและประชาชนจึงไม่ผิดเช่นกรณีประยุทธ์หัวหน้าคสช.ไม่เป็นเจ้าหน้าที่อื่นของรัฐบุญคุณที่ประยุทธ์มีต่อประเทศชาติมากมายเช่น 1. ทำรัฐประหารยึดอำนาจโดยอ้างแก้ความขัดแย้งทั้งที่ตอนหลังถูกแกนนำกปปส.เปิดเผยว่าร่วมวางแผนด้วยกัน 2. ใช้อำนาจเผด็จการคำสั่งคสช.ช่วยเหลือพรรคพวกที่ถูกไล่ออกจากราชการให้พ้นผิดแล้วตั้งเป็นสนช.หรือใช้มาตรา 44 จับผู้เห็นต่างไปเข้าคุก 3. ใช้อำนาจกู้ยืมเงินหลายล้านบาทอ้างว่านำมาพัฒนาประเทศ 4. เขียนรัฐธรรมนูญเพื่อสืบทอดอำนาจให้ตนเอง 5. บริหารประเทศจนล่มจม 6. ด่าว่าประชาชนเหมือนเป็นไพร่ทาสเหมือนทหารรับใช้ตลอดเวลา 7. ทำให้คนในชาติแตกแยก 8. แอบอ้างเพื่อปกป้องตนเองและอื่นๆอีกมากมายสาธยายไม่หมดบุญคุณของประยุทธ์ที่มีต่อประเทศไทยมากมายเหลือขนานับจึงเป็นเหตุให้เชื่อได้ว่าประยุทธ์ไม่มีความผิดใดๆในกรณีนี้และจะไม่มีความผิดใดๆในอนาคตด้วยบุญคุณของประยุทธ์ท่วมหัวประชาชน ยืนยันว่าประยุทธ์อยู่บ้านหลวงหลังเกษียณไม่ผิดแม้จะเป็นการรับทรัพย์สินมูลค่าเกิน 3,000 บาทซึ่งกฎหมายห้ามไว้ก็ไม่ผิดเพราะประยุทธ์เป็นผู้มีบุญคุณใหญ่หลวงต่อประเทศไทยกรณีนี้จึงเป็นเรื่องการตอบแทนผู้มีบุญคุณต่อประเทศชาติ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ